หลังที่ 6 ปลามันถืกเบ็ด มันถืกหยังอะ ขึ้นมาตาย เอา อู้ พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ นี่ครับ เออ หมาน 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 หมานครับพี่น้อง หมาน หมาน นี่ครับพี่น้อง หลุดจากเบ็ดพอดี เออ หมานแท้ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ นี่พาพี่น้องมายามเบ็ดครับพี่น้อง น้ำท่วมเลย เมื่อคืนฝนตกเมื่อคืนครับ ใส่เบ็ดโฟมไว้ 13 หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเลยครับว่าจะหมานบ่ครับ ไปเลยครับพี่น้อง หลังแรกครับพี่น้อง น้ำท่วมเลยครับ มีดึงครับพี่น้อง มีดึง มีตัววะ เอา มีตัวครับพี่น้อง มีตัว มีตัวครับ โอ้ มันๆ ครับพี่น้อง มันๆ นี่ครับ นี่ครับ หลังแรกครับ มาแล้วครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มันมาแล้ว เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บนึง เออ มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว มันๆ ครับ หลังแรกครับ เดี๋ยวไปดูหลังสองนำกันครับ หลังสองครับพี่น้อง หลังสองก็มีครับพี่น้อง นี่ครับ หมานครับ โอ้ ปลาค่อน้อย ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง หลังสอง เก็บกันครับพี่น้อง หมานแล้วครับ แต้มสองครับ หลังสามยามแล้วครับ บ่มี เดี๋ยวมาลุ้นหลังสี่นำกัน หลังที่สี่ครับพี่น้อง บ่มีครับ ลุ้นหลังห้านำกันครับ โอ้ ปลาบ่อนใส่เสยอยู่พี่น้องเอ้ย หลังห้าบ่มีครับ เก็บก่อนพี่น้อง ปลาบ่อนใส่คนเสยอยู่ หลังที่ 6 ปลามันถืกเบ็ด มันถืกหยังล่ะ ขึ้นมาตาย เอา อู้ พี่น้อง ปลาดุกใหญ่ นี่ครับ เออ หมาน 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 หมานครับพี่น้อง หมาน หมาน นี่ครับพี่น้อง หลุดจากเบ็ดพอดี เออ หมานแท้ นี่ครับพี่น้อง เหลืองหุยเลย คุณ อาด พี่น้อง เก็บก่อนครับ หลังที่ 6 พี่น้อง หมานแท้ ไง ลืมเลย สุดยอดครับ มันหมานครับ เอ้ย ลุ้นกันต่อไปครับพี่น้อง มันมา ใส่บ่หลายพี่น้อง ใส่ 13 หลัง เดี๋ยวมื้อแลงสิพาพี่น้องไปหมายใหญ่ครับ นี่หลังที่ 7 ครับ หลังที่ 7 คือสิบ่มีดอก เก็บก่อนครับพี่น้อง หลัง 7 บ่มีครับ เงียบครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะถ่ายพี่น้องได้เบิ่งช่วงท้ายๆ หลังที่ 8 หลังที่ 9 เงียบครับ หลังนี้ก็เงียบครับพี่น้อง หลังนี้หลังสุดท้ายเบ็ดจมครับพี่น้อง ลุ้นนำกันครับ หลังนี้เบ็ดจม โอ้ บ่มีครับ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปรวมยอดกันครับ นี่ครับ รวมยอดครับ ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง ปลาค่อใหญ่ตัวหนึ่ง ปลาเอ้ย ปลาผักบุ้งเด้อพี่น้อง นี่ที่เด็ดอีหลี นี่ครับ สามโตครับพี่น้อง มันหมานครับ มันหมาน เดี๋ยวคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ฝากติดตามคือเก่าครับพี่น้อง อีสานนะครับ ครับพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงสิพาไปหมายใหญ่ครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ